สวัสดีครับ วันนี้ก้ามีเซรั่มของ อิเคเมน มาแนะนำนะครับ คุณสมบัติกับวิธีใช้งานเดี๋ยวก้าจะบอกให้ฟังนะ
อิเคเมนผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายมาตรฐานจากญี่ปุ่น อิเคเมนเคลียร์ลี่ดาร์กสปอต ซี บี ดี เซรั่มต้องบอกก่อนว่า ปกติก้าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาครีมหรือเซรั่มอะไรที่มันทาแล้วมันจะเหนียวเหนอะหนะหน้า แต่พอตั้งแต่มาเจอ อิเคเมนเซรั่มตัวนี้ก้ารู้สึกประทับใจมาก เซรั่มเนื้อสีน้ำผึ้งซึมซับง่ายและแห้งไว ไม่เหนียวเหนอะหนะ มีส่วนผสมของสาร ซี บี ดี และวิตามินซีสูงสูง เซรั่มไม่เหนียว เกลี่ยง่าย แต่พอทาปุ๊บอะหน้าดูกระจ่างใสขึ้นทันทีเลยนะ แนะนำให้ใช้ทุกๆวันประจำสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทาตอนเช้า หรือตอนเย็นหรือก่อนนอน สามารถใช้ได้ทุกวันทุกเวลา ทุกเพศทุกวัย ถ้าสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ อิเคเมน ไทยแลนด์ นะครับ ขอบคุณครับ
Shine your charisma. Ikemen Japan.